สวัสดีค่ะทุกคน อากาศร้อนๆ ค่าไฟแรงแพงแบบนี้แม่ผึ้งก็มีวิธีการคลายร้อนแบบง่ายๆมาฝากค่ะ เรามาทำพัดลมติดแอร์ฉ่ำๆฉบับแม่บ้าน DIY กันค่ะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือขวดน้ำเปล่าค่ะ ทานน้ำหมดแล้วก็อย่าทิ้งขวดนะ เก็บเอาไว้เลย วันนี้เราเอามาทำพัดลมติดแอร์กันค่ะ ขวดน้ำที่เราใช้แล้วก็นำไปล้างให้สะอาด ก่อนที่จะนำมากรอกน้ำลงไป อุ๊ปส์ หกเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งหลักใหม่ นี่ค่ะ กรอกเข้าไปเลย เสร็จแล้วจะไปทำอะไรต่อ ตามมาเลย เอาขวดน้ำไปแช่ช่องฟรีซเลยจ้ะ เอาให้เย็นๆจัดๆกลายเป็นน้ำแข็งใสๆ ดื่มชื่นใจ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เอาไปแช่ไว้เฉยๆนะ ไม่ได้เอามาดื่ม ได้แล้วน้ำแข็งที่นำไปแช่ไว้นะคะ แข็งโป๊กๆแบบนี้ เย็นฉ่ำชื่นใจเลยค่ะ จากนั้นแม่ผึ้งก็จะหาเชือกนะคะ มาผูก นี่ใช้เป็นเชือกฟางแบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกดี เราก็จะเอามาผูกตรงฝาไว้แบบนี้นะคะ ผูกแน่นๆเลยนะทุกคน กันหลุดกันร่วง นี่ค่ะ ผูกไว้สองฝาแบบนี้ เราก็จะได้เป็นขวดน้ำแข็งมือถือนะคะ น่ารักกระปุกกระปิกแบบนี้ ผูกแบบนี้นะคะ ถือง่ายใช้ง่ายไม่เย็นมือด้วยจ้า ต่อมาก็หากระดาษค่ะ หรือจะเป็นผ้าก็ได้นะคะ หนาๆหน่อย ผูกด้านก้นขวดเอาไว้นะคะ ที่ทำแบบนี้นะคะ เพื่อให้ป้องกันแล้วก็ซับเวลาที่น้ำแข็งค่ะละลาย ก็จะไม่กลายเป็นหยดน้ำหยดลงมานะ น้ำที่ละลายก็จะซึมอยู่ที่กระดาษหรือว่าที่ผ้าที่เราหุ้มเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แอร์มือถือของเรา นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็พร้อมถือไปใช้งานได้เลย วิธีใช้ก็ง่ายๆล่ะค่ะ เราก็จะนำขวดน้ำแข็งเนี่ยค่ะ ไปคล้องไว้ด้านหลังของพัดลมแบบนี้ ตรงที่จับด้านบนค่ะ คล้องได้พอดีเลย และเพียงแค่เปิดพัดลมเราก็จะได้ลมนะคะ ที่มีไอเย็นๆฉ่ำๆของน้ำแข็ง พัดลมติดแอร์ DIY นะคะ แบบง่ายๆของเราช่วยคลายร้อนได้เลยค่ะ ยิ่งอยู่ใกล้ๆก็จะได้ไอเย็นๆฉ่ำๆชื่นใจเลย หน้าร้อนแบบนี้ก็ลองเอาไอเดียพัดลมติดแอร์แบบนี้ไปใช้ดูได้นะคะ ทุกคนฝากกดติดตามช่องครัวแม่ผึ้งนะคะ แล้วรับชมคลิปใหม่ๆสาระดีๆได้ทุกวันเลยค่ะ